สวัสดีครับอยู่กับผมเป็นตอนนี้ก็เล่นเกม agar.io ครับ โอ้ เราจะเป็นชื่อ กล้วย กล้วย โอ้ย กล้วย กล้วยนะครับ กล้วย <laughs> มาดูว่ากล้วยจะรอดไหมครับ จากพวกบอสทั้งหลาย หรือกล้วยจะเป็นผู้ชนะครับ มาดูกันแฮ่ งำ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 เอ้ยอย่ามา อย่ามา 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 เฮ้ย มันน่าจะไม่มีใครแอบอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ย มาไหน เคซี เคซีมานี่ ไอไลน์อะไรไม่รู้ช่างเถอะ มันชื่อเคซีก็ชื่อเคซีดิ จะกินมัน โอ้ ด็อกกี้ ด็อกกี้ ผึ้ง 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 งาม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  โอ้ สีเขียว โอ้ หนี หนี เอาตัวรอด เกือบไปเก็บเป็นอาหารของมันแล้ว รู้จะจบเร็ว ไม่แมงมุม ผมไม่ใช่แมลง ผมเป็นกล้วย <laughs> กล้วย โอ้ย ตื่นแต่เช้าไม่อาบน้ำเย็นเลย อุ๊ งาม งาม อร่อยเหาะ โอ้ หมาป่า หมาป่า Oh, what the fuck say มิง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 โอเค ขอบคุณนะพี่แมลงวัน ที่ช่วยผมให้รอด เย่ พี่งู ผมรู้ว่าคุณจะกิน แต่ว่าคุณดูข้างล่างก่อนเถอะ มัน <laughs> หัวใจฉันสลายลงไปในพริบตา เมื่อเธอกินฉัน มันต้องเจอดิ กล้วย กล้วย บานาน่า กล้วย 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 <laughs> เมื่อกี้เกือบโดนมันแง้มไปแล้ว พี่ฟ้าอย่า ทีมสีฟ้าไม่ค่อยชอบเลย ไอ้พวกที่สีเยอะไม่ค่อยชอบเลย มันชอบรังแกคนตัวเล็กกว่า เห็นไหม เอ้ย อย่า อย่านะ อย่านะ โอ้ โอ้ my god ซอดไมกี้ ฮี อ่าฮะ โอ้โห ไม่รู้มันย้ายไปไหนไม่รู้เลยอะ เอาใหม่ไม่ได้ ไม่เป็นไร เอ้ย กล้วย กล้วย ไปไหน โอ้ย อีกละ LOL โอ้ยหนอน เมื่อกี้เหมือนหนอนเลย อ๋อช่างเถอะ หนอน เมื่อกี้เหมือนหนอนเลยนะครับ ขอบคุณ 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 นี่นะ สีแดงต้องไม่ล่มสลาย สู้ๆ โอ้ย มันเบิด มันเบียด มันเครียด มันงอน มันซอน มันเซ มันฮี อร่อยแน่ อะไรฮะ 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 ฮะ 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 โอ้ย อือหือ ใช้ได้ ผม โอ้ย มันจะ โอ้ รอด รอดก็ถือว่าผมยังไม่เปลี่ยนนะ มา ออกมา ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ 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 นี้ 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 ออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะต้องหนี เห็นนะ แต่คนที่แอบมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เลย มานี่ มาโดนกินซะดีๆเฮ้ย ฮะ จะสู้เหรอ จะตู้เหรอ เสียใจด้วย คราวนี้ฉันไม่โง่แล้ว ไม่ เด็กเวน เซอร์อิโนอินไหมครับโอ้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  So we king so I go ngangi nge so agar.io กู ไม่ จะตายอยู่แล้วนะ หนีให้ได้หนีให้พ้นอย่าตาย ผมไม่กินเกือบตายแล้วว่าแฮ โอ้ยพอไทยไม่ชอบไทยละแบบเนี้ย ไทยชอบกินกันกันงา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 น ถุย กินเลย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 เห็นไหมไทยไทยไม่ชอบ ไม่ชอบไทย โอ้ยต้องปรับใหม่ โอ้ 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 my god Oh what the sky I can go Oh my god เธอทำฉันได้ยังไง Oh no oh oh เซ โฟเซมาแล้ว Oh my god ผม เอ้ยกินเถอะไม่กินอีกโอ้ปะโถ สีแดงเยอะกว่า เย่ อย่าฮ่าฮ่าฮ่า เล็กกว่าไม่รู้เรื่องไง กล้วยกล้วยกล้วย กล้วย กล้วยกล้วย <laughs> สีแดงต้องคองที่นี่ <laughs> เด็กใหญ่ช้าเจริญ <laughs> มันต้องใส่อารมณ์อะไรแบบเนี้ย ไม่งั้นมันอยู่ไม่รอด Oh no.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  Oh no no. Oh. What the fuck? What the fuck? โอเค โอเค bye bye ผมขอช่วยแค่นี้นะ bye อ้าทำไมมาต่อยแบบเนี้ยโอ้ไม่ ไม่ ไม่ เออโอเคครับ ขอจบเพียงนี้ครับ Goodbye.